สองสาม ว้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ vlog ใหม่ของ Travelerspulse นะคะ ซึ่งใน vlog นี้มิ้นกับเพื่อนๆมาอยู่ที่พัทยาค่ะ เขาเรียกว่ามาเยี่ยมชมโรงแรมใหม่เลยดีกว่า ซึ่งเป็นน้องใหม่ล่าสุดในย่านนาเกลือนะคะ ชื่อว่า KRAM Hotel Pattaya น่ารักมาก ๆ เลยที่นี่เพราะว่าเขาอะตกแต่งในคอนเซปต์แบบว่าซันโตรินีเนาะเหมือนยกซันโตรินีมาอยู่พัทยาเลย แล้วก็เป็นโรงแรมที่อยู่ติดหาดตรงนี้ด้วยนะคะ vlog นี้เนี่ยมิ้นจะพาไปเปิดห้องแล้วก็พาทุกคนไปชมส่วนต่างๆของโรงแรมเพิ่งเปลี่ยนไปไหนคะ No. Cheers ทำยังไงให้มะนาวมะนาวมะนาวไม่แทงจมูกวะ
มาแนว
เหมือนจะเข้าไปในจมูกแล้ว
เนี่ยเราเห็นวิวทะเล
ศูนย์สามศูนย์สี่เหรอ
ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ใช่ อ่ะ เปิดเลย คุณแม่
เชิญ
นี่นะคะ
สมัยนี้เทคโนโลยีเป็น
อ่า อันนี้คือห้องของเราค่ะ อ่าถอดรองเท้าก่อน อันนี้มีโซนแบบว่าโต๊ะเครื่องแป้งสำหรับสาวๆเนาะนี่ อุ้ยน่ารัก
น่ารักอุ้ยมีอันนี้ด้วย
อู้ ดูความแตกตื่นนี้สิคะ
นี่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยนะคะ
เออ น่ารักเนาะ นี่นะคะคือพูลวิลล่าหนึ่งเดียวของที่นี่นะคะ สวยงามทุกจุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือห้องน้ำนะคะมี tub ด้วย นี่เลย เราชอบมาก ๆ คือตัวโซฟานี้นะคะ มาจากบริษัทอะไรนะคะ โซฟานี้ ผู้แทน เอส บี นะคะ มาดูงานจนถึงตรงนี้นะคะ ก็ค่ะ
ใช่ มันคือโซฟาเอเฟอร์นิเจอร์
อ่าโซฟา เอส บี Furniture น่ารักมาก มินิมอลนะคะ มินิมอล
นั่งสบายมากด้วยค่ะ
อือหือ
ขายโซฟาหน่อย
เซลล์ขายโซฟา แล้วก็แบบตรงที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวตัวทีวีนะคะ นี้เป็นของ Samsung ที่มันเป็นคอลเลกชันแบบเป็น artist นิดนึงดีไซเนอร์นิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวเตียงนี้ก็คือยิ่งใหญ่แล้วก็ ที่มากไปกว่านั้นก็คือ private pool นะคะ เราสามารถชิลอยู่ แล้วก็มองทะเลออกไปได้ด้วยอย่างนี้
มา หมวกเหรอ ครึ่งหมวกเหรอ สัญญาว่าจะทำอย่างเต็มที่นะคะ สัญญาว่าจะไม่หยุด
แอนโฟกัสค่ะ
นี่คือนางแบบจำเป็นนะคะสำหรับวันนี้เพราะว่าเขาใส่ขาสั้นมา นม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  เอาบนมึงดึงกางเกงก่อน ดึงกางเกงก่อน เดี๋ยวจะนมเดี๋ยวจะพุงอะไรงงไปหมดแล้วเนี่ย
อย่างนี้แล้วกันอ่ะอย่างนี้
เออเออ
สามสองหนึ่งแชะแชะแชะ <laughs> เราอยู่กันที่ Z Beach นะคะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ beach club นะคะ ที่ใหม่ล่าสุดเลย อยู่ตรงโรงแรม Sign Hotel ใส่ชุดสีส้มมาให้เข้ากับสถานที่นิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้คือโต๊ะของเรา โอ้โห ชมทะเลสวยงามมาก
วันนี้นะคะเราจะมาดินเนอร์กันนะคะที่ที่เรียกได้ว่าถ้าเรามีเสาร์อาทิตย์ปุ๊บต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ Z Beach ขอบคุณค่ะ
I need a break.
อื
On breaks.
ม
อันนี้เป็นเบื้องหลังการถ่ายภาพของเรานะคะทุ่มเทมาก
น้ำลายไหลค่ะ หิวมากค่ะแม่ ต้องถึง
หิวมากแล้วก็อาจัดมีผู้ช่วยนะคะ
มีการปีนเก้าอี้เล็กน้อย
ทุ่มเทมากค่ะ influ ของเรานะคะณจุดนี้ อ่ะแอนทักทายกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ ในนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าค่าตัวคุ้มมากนะคะ ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะหมายถึงมิน ต้องขอขอบคุณ Z Beach นะคะสนับสนุนหลักในทริปนี้ด้วยนะคะ
Cause I'm on my way up, taking no pay cuts. I need my right hand. Should be a lay up, covered in fake love. How you gonna stay down if you can't wait up?
Traveler's Pulse.
Hmm. She said.